สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์
จี พี เอ็กซ์
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยครับ และตอนนี้งาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสาม ก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วครับในช่วงสัปดาห์หน้า ซึ่งทางทีมงานเราก็จะไปร่วมงานตั้งแต่วัน Press Day เพื่อที่จะนำเสนอข่าวสารรถเปิดตัวใหม่ทั้งหมดในงานนี้ และก่อนที่จะเริ่มเข้างานครับ ที่จริงผมจะต้องทำคอนเทนต์วิเคราะห์ภาพรวมรถที่จะเปิดตัวใหม่ทั้งหมดในงานนี้ร่วม ยี่สิบ รุ่นด้วยกันครับว่ามีอะไรบ้าง แต่เนื่องจากว่าช่วงหลังๆมานี้ครับงานแน่นยุ่งมากๆเลย จึงได้มีเวลาเพิ่งมาเริ่มทำในวันนี้ ดังนั้นเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ตั้งแต่แบรนด์แรกเลยครับ โดยแบรนด์แรกที่จะเริ่มตามเวลาแถลงข่าวเลยก็คือ Triumph Motorcycle แน่นอนว่าจะมีการเปิดตัว Street Triple รหัส เจ็ดหกห้า ใหม่ ซึ่งมันก็จะมี สาม รุ่นย่อยคือ R อาร์ เอส แล้วก็ Moto ทู แบรนด์ถัดมาครับ Harley Davidson เขาจะมีการเปิดตัวรุ่นพิเศษฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ก็จะมี Street Glide Road Glide Ultra Fat Boy แล้วก็ Heritage Classic ต่อกันที่ Royal Enfield Super Meteor หกห้าศูนย์ ที่เราได้ร่วมทดสอบครับที่อินเดียไปตั้งแต่ช่วงต้นปีเดือนมกราคมเลย ก็จะถูกเปิดตัวในไทยเสียทีที่งานนี้ถ้าใครยังไม่ได้รับชมรีวิวที่ผมได้ไปรีวิวครับ สามารถกดดูที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนก่อนได้ ต่อมา บี เอ็ม ดับเบิลยู มีการเปิดตัว เอส พัน ดับเบิล อาร์ สองพันยี่สิบสาม ที่เป็นเวอร์ชันติดปีก แล้วก็ อาร์ สิบแปด ใหม่ และมาที่ฝั่งของแบรนด์รถไฟฟ้าใหม่ครับ ที่มีชื่อว่า ไลวา เขาจะเปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ออกมาด้วยกัน สอง โมเดล เอ็ม บี ไฟว์ แล้วก็ เอส สามสิบ Plus มาที่แบรนด์ใหญ่กันบ้างครับ อย่างค่ายปีกนก Honda ก็ได้เปิดตัว ซี แอล ไปแล้วก่อนที่จะเข้างานมอเตอร์โชว์ ดังนั้นในงานนี้ครับ ก็น่าจะเปิดตัวรหัส เจ็ดห้าศูนย์ สอง โมเดลใหม่ก็คือตัว Hornet แล้วก็ Transalp ทางฝั่งค่ายคนบ้าอย่าง Suzuki ครับ ก็จะมีการเปิดตัว V-Strom แปดร้อย DE มาขอชนกับ Transalp เจ็ดห้าศูนย์ รวมไปถึงรถสกูตเตอร์เล็กอย่าง Aventis หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขยับมาทางฝั่งค่ายซ่อมเสียง Yamaha ครับ คาดว่าน่าจะมีการเปิดตัว เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ใหม่ครับ ที่มีการปรับฟีเจอร์ลูกเล่นอย่างใช้จอแบบหน้าจอสีแล้ว และก็อาจจะมีตัว Tracer เก้า ที่มีการปรับใหม่ รวมไปถึง Tenere เจ็ดร้อย World Race ฝั่งของ Kawasaki ค่ายยักษ์เขียวครับ เมื่อช่วงปีที่ผ่านมาดูจะเงียบเหงาเป็นพิเศษ ปีนี้ครับจัดเต็มเลยตั้งแต่ตัว ZX สี่ อาร์ อาร์ แล้วก็ Eliminator ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆ ครั้งแรกในโลกเมื่อวานนี้ รวมถึง Versys หกห้าศูนย์ ที่ใน Global เนี่ยเปิดไปประมาณปีครึ่งมาแล้ว ฝั่งของค่ายแดง Ducati ครับ ก็จะมีการเปิด สาม โมเดล ไล่ตั้งแต่ All New Scrambler Diavel V โฟร์ ปลายท่อแบบ Gatling กัน แล้วก็ Monster เอส พี อสูรแดงที่มีการเพิ่มออปชั่น นอกจากนั้นยังมีแบรนด์รถไฟฟ้าใหม่อย่าง iMotor รุ่น Vapor ซึ่งทางทีมงานเราครับ เพิ่งได้ไปทริปทดสอบมาเมื่อวานนี้ และก็จะเปิดรับจองในงานมอเตอร์โชว์อีกด้วย เอาเป็นว่าเท่าที่เราทราบแล้วก็มีข้อมูลณขณะนี้ครับ ก็จะมีทั้งสิ้นเพียงเท่านี้ตามที่ผมได้บอกไป ถ้าเกิดในวันงานครับ มันจะมีอะไรเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดต ตั้งแต่ก่อนเปิดผ้าคลุมกันตั้งแต่ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลย ยังไงฝากทุกคนติดตามที่ Channel MotoRival ของเรารวมไปถึงตัว facebook dot com slash motorival กันด้วยครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันแบบ Real Time เลย วันนี้ผมพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ จี พี เอ็กซ์